เปิดมูลค่าชุดสุดแซ่บ วีวิโอเลต แบรนด์เดียวกับชุดมวยไทยลิซ่า สำหรับนักร้องสาวเสียงดีวีวิโอเลตวอเทียค่ะ หลังขึ้นโชว์บนเวที Monster Music Festival 2025 กับชุดเหรียญทองลุคสุดแซ่บที่เรียกเสียงฮือฮาทั้งงานค่ะ โดยชุดที่วีวิโอเลตใส่ขึ้นเวทีในครั้งนี้ เป็นชุดรัดรูปสีดำดีไซน์ทันสมัย โชว์หน้าท้องและสัดส่วนสุดปัง ซึ่งแม้จะได้รับคำชมเรื่องความมั่นใจและความเปรี้ยวเฉี่ยว แต่ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลอย่างกว้างขวางค่ะ หลังภาพจากคอนเสิร์ตถูกเผยแพร่ออกไป ชุดของสาววีก็กลายเป็นไวรัลทันทีบนทุกแพลตฟอร์ม โดยมีชาวเน็ตจำนวนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่า ชุดอะไรก็ไม่รู้ เหมือนคนท้องไหมคะ ทุกแว็บชุดดูแปลกตามาก ชุดตกใจ เหมือนคนท้องเลย ทั้งที่น้องผอมมาก ชุดไม่ผ่านเลย แล้วก็อีกมากมายค่ะ ล่าสุดก็มีการเปิดเผยออกมาแล้วค่ะ ชุดดังกล่าวมาจากแบรนด์ไทยชื่อดัง I Wanna Bangkok จากคอลเลกชัน Black Coin Look มูลค่ากว่า 22,900 บาท โดยแบรนด์นี้ค่ะ ยังเป็นผู้ตัดชุดมวยไทยสุดโด่งดังให้กับลิซ่า และลิสามาโนบาน หรือลิซ่าแบ็คพิงค์ที่ใส่ขึ้นคอนเสิร์ต Blackpink World Tour Born Pink วันที่ 2 ที่จัดขึ้นในประเทศไทยอีกด้วยค่ะ ขณะเดียวกันค่ะ แฟนคลับอีกจำนวนมาก กลับมองว่าชุดนี้เป็นการแสดงถึงความมั่นใจ และเอกลักษณ์เฉพาะตัวของวีวิโอเลตพร้อมเข้ามาคอมเมนต์รูปหัวใจและอีโมจิไฟให้กำลังใจอย่างล้นหลามค่ะ
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN.